นายทินกรคตโค ได้จุดเทียนที่เครื่องบวงสรวงครับ
เป็นพิธี บวงสรวงก่อน เริ่มพิธีงาน บุญบั้งไฟพนมไพรครับ อันนี้คือนายอำเภอ
ขออำนาจคุณพระพุทธสุดเลิศประเสริฐล้ำ ขออำนาจคุณพระธรรมมาช่วย รักษาอำนวยช่วยรักษา เชิญนั่งเลยนะครับ พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธรรมบูชามหา
หลังจากชมพิธีเปิดแล้วครับ ก็อยู่ขั้นตอนการเตรียมตัวรถแห่ อุ๊ย อันนี้เป็นขบวนที่ห้า ขบวนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เป็น รถพระราชทานหรือเชิญถ้วยพระราชทานประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นขบวนที่หกหรือที่เจ็ด ของ น่าจะเป็นหมาของตาผาแดงประมาณนั้นครับ อันนี้ก็เป็นบั้งไฟของวิทยาลัยการอาชีพของพนมไพรครับ ผมนึกว่าจะลากเกวียนเอาเกวียนขึ้นรถซะแล้ว นี้ทำกระทัดรัดครับ ขบวนที่เจ็ด ของโรงพยาบาลพนมไพรครับ อันนี้น่าจะใช้คนลาก อันนี้เป็นขบวนที่เก้าครับ เจษฎาภรณ์รับสร้างบ้าน อันนี้ขบวนที่สิบครับ นี่ขบวนที่สิบ จากขบวนที่เก้าสิบ อันนี้เป็นขบวนที่สิบเอ็ดนะครับ ขบวนเสี่ยวฮัก <laughs> ประกวดอันนี้ก็เข้าประกวดนะครับ <laughs> อันนี้เป็นขบวนที่สิบสองครับ หมู่ฮักพวสิบเจ็ดเขาว่าประมาณนั้น อืม อันนี้ก็ บ้านแนบครับ เป็นขบวนที่สิบสอง ในเฉพาะส่วนของรถรถที่เข้าประกวดนะครับรถแห่ ขบวนที่สิบสามคันนี้ก็ประกวดครับ งามบ่ อ้าวยังยังมีอีกครับสี่ขบวนประมาณ อันนี้ขบวน แต่ละคัน <laughs> จัดคนละแบบก็เทียนครับ อาจจะเจาะยากกว่าเทียนหน่อย อันนี้เป็น ขบวนที่สิบสี่ครับ อันนี้ก็เหมือนประกวดครับ คันที่สิบสี่ เข้าประกวดเหมือนกัน นี่ของขบวน คนเมืองแสนครับ อันนี้ไม่น่าจะประกวด หรือยังไงเข้าประกวดเหมือนกันครับ คนเมืองแสน นี่ครับ แล้วประกวดแต่ละคัน ก็ประดับกันเต็มที่ครับ อันนี้น่าจะเป็น รถประกวดคันสุดท้ายเป็นของขบวนพนมไพร เอฟ ซี ครับ ขบวนที่สิบเจ็ดนะ อืม สวยงามครับ รถเข้าประกวดคันที่สิบเจ็ด งาม เป็นผมให้กรรมการผมก็ไม่รู้จะให้คันไหนเหมือนกัน อันนี้คือ บั้งไฟพนมไพรครับ ในส่วนของรถประกวดขบวนแห่ยังไม่มาครับ ผมก็ไม่รู้เขาแห่กันกี่โมง แต่พิธีบวงสรวงอยู่ที่ต้นต้นชิปครับ